ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Zansai Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูบั๊กกันนะครับ เป็นบั๊กที่เพิ่งเจอนะผมเพิ่งไปเจอมาเมื่อวานนี้นะครับ เป็นบั๊กเขาเรียกว่าอะไร dupe นะครับบั๊ก dupe ของเนาะซึ่งจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ อันดับแรกวางกระเป๋าเราก่อน เราต้องหาของที่จะเราจะ dupe เป็นอาวุธเท่านั้นนะอืม ก็คือผมจะ dupe อ่าเป็นปืน shotgun แล้วกัน dupe ปืน shotgun แล้วกัน อ่ะวีนะครับ ก็คือเราต้องเอาปืน shotgun เนี่ยมาวางใส่กระเป๋าเรานะครับปั๊บวางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ดึงออกนะครับ ดึงออกจับไว้ แล้วก็ปิดกระเป๋านะครับ ปิดกระเป๋าปุ๊บอ่า แล้วก็เราต้องมีสองคนนะ เราอันนี้คือกระเป๋าของเพื่อนเรานะครับ เราก็วางใส่กระเป๋าของเพื่อนเราปั๊บอ่ะฮะ แล้วเราก็เปิดกระเป๋าเรามา <laughs> นี่คือการ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
dupe นะครับ วันนี้อยู่กับออโต้พุทเหมือนกัน เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่คือการ dupe นะครับ dupe ได้เรื่อยๆนะ อ่า เดี๋ยวผม ผมลองอีกรอบหนึ่งอ่ะ อืม นี่ โอเค แล้วก็วาง ปั๊บ กด I เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง <laughs> นี่คือการ dupe อ่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอา ผมเอาเอา rope gun ก็ได้ผมเอา rope gun มาวางก็ได้ อ่ะ อืม ปิดกระเป๋าใช่ไหม แล้วก็เอาวางใส่กระเป๋าเพื่อนโอเควางใส่กระเป๋าเพื่อนนะครับ แล้วก็ เปิดกระเป๋ามา นี่ครับ ผมมี rope gun สามอันเลย โคตรเจ๋งอ่ะ โคตรตึงอ่ะครับ ก็ไม่รู้เขาจะแก้ตอนไหนนะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มเงินก็รีบฟาร์มจากการ dupe นี้นะครับ โห กูจะโดนแบนไหมเนี่ย โอเคก็ฝากสำหรับบั๊กนี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากทำก็ลองไปทำกันได้นะครับ ก็จากคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ กดไลค์กด sub ให้ด้วย